สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถนะคะ เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นตัว จี ที นะคะ ตัวรถตัวนี้มันจะเป็น minor change แล้วนะคะ ตัวปี สิบสี่ สี่จุดสิบห้า จะมีไฟตัดหมอก มีไฟ แอล อี ดี กลางคืนส่องสว่างนะคะ ตัวนี้จะได้ชุดแต่งนะคะ ของตัวรถรอบคันเลย จะเป็นแม็กนะคะ แม็กติดมาจากศูนย์เลยนะคะ จะเป็นสี two-tone นะคะ สีเทากับสีดำตัดกันนะคะ ดอกยางนะคะของ Maxxis เต็มๆเลยนะคะ ดอกยาง ตัวนี้ภายใน จี ที นะคะ จะเป็นสีดำ เบาะปรับข้างไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะได้เครื่องเสียง เครื่องเสียงก็คือเป็นตัวปรับเบสนะคะ มี sub box อยู่ใต้เบาะนะคะ รถเพิ่งเข้ามาสดๆเลย จอกลางนะคะ เด็กดูหนังได้ แล้วก็แอร์ราวถึงนะคะ ตัวนี้ ฝาท้าย ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายเปิดได้ปกตินะคะ ตัวรถหน้าหลังเดิมรับประกันเลยนะคะ น็อตเนิร์ดไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ซ้ายขวานะคะ ดูได้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันตัวนี้นะคะ เลขไมล์ณปัจจุบันนะคะ เลขไมล์ณปัจจุบันอยู่ที่แสนนิดหน่อยแค่นั้นนะคะ แสนหนึ่ง ตัวนี้เออเราใช้เอ่อ shift manual shift คือใช้เกียร์มือได้โดยที่ไม่ต้องปรับเกียร์นะคะ ตัวนี้ได้เลยซ้ายขวาปรับเสียงนะคะ control นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว four นะคะ ตัว four ใช้งานได้ปกติเลย อ่ะกล้องหน้าเจ้าของเดิมเขาติดมานะคะ สามารถบันทึกเอ่อตัวตัวรถได้เลยนะคะ เดินทางข้างหน้า ตัวจอนะคะ จอตัวนี้ตอตัวนี้ก็ติดตั้งมาเพิ่มนะคะ ติดตั้งมาเพิ่มจะเป็น Android นะ ฟังเครื่องเสียงได้แล้วก็แอร์แอร์ก็จะเป็นแอร์แอร์หมุนอยู่นะคะ ปรับซ้ายขวาได้ปกติ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ถอยอยู่ข้างหลังนะคะพัดลมปรับหลังได้อยู่นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ารถกันนะคะ ตัวหน้ารถกันว่ารถสวยไม่สวยอะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว common rail แล้วนะคะ ตัว ดี โฟร์ ดี ดีเซล สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นแรงม้าตัวใหม่แล้ว อยู่ที่แรงม้าอยู่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ ตัวสุดท้ายแล้ว minor change ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมจากศูนย์ติดมานะคะ สีมีการแกะทำสีบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะตามอายุใช้งานแต่อุบัติเหตุรับประกันไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักแน่นอนนะคะ รถหน้าหลังเดิม ดูได้เลย รถอาจจะยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ว่าตัวนี้เพิ่งเข้ามาสดๆเลย เพราะปาเจโร่เป็นรถที่ตอนนี้ค่ะ ราคาตั้งไม่สูงมาก ตัวนี้จะเป็นปีสิบเอ่อผลิต สิบสี่ จดทะเบียน สิบห้า ราคาตอนนี้เราเปิดไว้อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน นะคะ ไฟแนนซ์ตัวนี้จัดได้ถึงประมาณเกือบเกือบหกสิบ กว่าเลยนะ หกสิบห้า ต่างจังหวัดออกได้นะคะ ตอนนี้จะมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ถ้าลูกค้าประวัติดีเครดิตดี ดอกเบี้ยจะตกอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า แปดสิบสี่ งวดนะคะ สนใจรายละเอียดเป็นโปรโมชั่นเดือนกรกฎานี้เท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อนิดข้างล่างได้เลยนะคะ หรือ search มาที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ